มีชาวบ้านเนี่ยมาหาผมเขาถามว่าทำไมปูม้ามันหายไปจากอ่าวคุ้งกระเบนหมดถามก่อนว่าปูม้าหนึ่งตัวที่มีไข่นอกกระดองเนี่ยเราทำอะไรกับเขาเขาบอกก็ไปต้มเหมือนตัวเหนือนั่นแหละถามกลับอีกทีว่ารู้ไหมว่ามันมีไข่เท่าไหร่ข้อมูลที่เราให้เป็น 300,000 ถึง 700,000 ฟองถ้าหากว่าเขาได้เอาแม่ปูตัวนั้นมาต้มนั่นแปลว่าเขาได้ใช้ประโยชน์ปูแค่เพียงตัวเดียวแต่ทำลายอนาคตไปตั้ง 300,000 ถึง 700,000 นะมาทำธนาคารปูกันไหม ถ้าเราจะใช้ประโยชน์ก็ขอให้ใช้ปัจจุบันเราอย่าทำลายอนาคตผมมักจะพูดกับคนที่มาที่นี่เสมอตราบใดที่เรายังดูแลธรรมชาติได้ดี ธรรมชาติจะดูแลเราที่ดีเช่นเดียวกัน
ผู้ชมฮะ เที่ยวเมืองจันทร์มา2เทปแล้วนะครับอยู่แต่ในเมืองเดี๋ยววันนี้ผมพาออกมานอกเมืองนิดนึงมาเที่ยวชมชายทะเลนะครับแต่วันนี้จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับวันนี้ผมพามาที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะครับเนื่องจากพระราชดำริเดี๋ยวข้างในเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรมานำชมบ้างครับเดี๋ยวไปดูครับ เที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าหน้าที่ของทางนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่โตเนาะ
ครับผมชื่อธกรค้าขายกิจวัฒน์นักวิชาการประมงชำนาญการรับผิดชอบเป็นหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมพัฒนาฝึกอบรมอาชีพและขยายผลทางด้านประมงของโครงการพระราชดำริที่นี่หน่วยนี้เราเรียกว่าหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำไปในอ่าวคุ้งกระเบนครับก็เป็นรูปแบบของการสาธิตการทำฟาร์มในทะเลเรื่องการเลี้ยงปลาในกระชังการเลี้ยงหอยนางรมแบบหลักแบบแขวน
ครับ ก็คือเหมือนเป็นสาธิตและให้ความรู้
ใช่ครับในพื้นที่ของอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยปากอ่าวจะกว้าง650 เมตร
650 เมตรเท่านั้นนะแล้วเข้ามาในอ่าวนี่เวิ้งใหญ่เลย
ครับ พอเข้ามาในอ่าวเนี่ยเราพบว่าจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 5,000 ไร่
5,000 ไร่
แต่ในขณะที่เราเห็นขอบป่าชายเลนตรงนี้เราเรียกป่าชายเลนซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 1,300 ไร่
1,300 ไร่ของป่าชายเลนแต่ทั้งหมดนี่
ใช่
5,000 ไร่
ใช่ครับในส่วนที่เป็นน้ำเนี่ย 5,000 ไร่
แล้วส่วนของศูนย์เอง
ส่วนที่เราได้ขออนุญาตอย่างเป็นทางการไว้เนี่ย13
ครับ
ไร่
13 ไร่
ครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ภายใต้แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเพื่อจะพยายามที่จะฟื้นฟูและยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของราษฎร
โอเค
ในขณะเดียวกันกรมประมงซึ่งเป็นแม่งานหลักของที่นี่เนี่ยได้รับมอบหมายให้ทำการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่ง
ณวันนี้มีอะไรกันบ้าง
มีแหล่งพ่อแม่พันธุ์หอยนางรมเป็นหอยนางรมแบบปักจีบซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าจากสิ่งที่เราทำเมื่อปี 39 เนี่ย
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยมันเกิดความยั่งยืนเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่เราเตรียมวัสดุล่อเนี่ยลงไปแช่อยู่ในน้ำประมาณสัก2
ครับ
สัปดาห์เราพบว่าจะมีลูกหอยมาเกาะครับ
หอยนางรมแล้วมีอะไรอีกครับ
มีธนาคารปู
ธนาคารปู
สำหรับที่นี่เราทำธนาคารปูม้าเนื่องจากว่าปลายปี 39 เนี่ยมีชาวบ้านเนี่ยเข้ามาพี่โตพี่โตทำไมปูม้ามันหายไปจากอ่าวคุ้งกระเบนหมดถามก่อนว่าปูม้าหนึ่งตัวที่มีไข่นอกกระดองเนี่ยเราทำอะไรกับเขาเขาบอกว่าไปต้มเหมือนตัวเหนือนั่นแหละแต่นี่เราก็ถามกลับอีกทีว่ารู้ไหมว่ามันมีไข่เท่าไหร่ปูตัวหนึ่งเนี่ยข้อมูลที่เราให้ไปณขณะนั้นคือ 300,000 ถึง 700,000 ฟองต่อแม่ปูหนึ่งตัว
โอ้ ต่อตัวโอ้
เพราะนั้นก็คือถ้าหากว่าเขาได้เอาแม่ปูตัวนั้นมาต้มนั่นแปลว่าเขาได้ใช้ประโยชน์ปูแค่เพียงตัวเดียวแต่ทำลายอนาคตไปตั้ง 300,000 ถึง 700,000 เพราะงั้นมาทำธนาคารปูกันไหมผมจะเตรียมกระชังไว้ให้พอได้แม่ปูไข่นกกระดองมาเนี่ยมาฝากเราไว้คือชื่อเนี้ยกระชังเนี้ยเป็นของนายก
300,000 อ๋อ ครับ ครับ
พอแม่ปูม้าเนี่ยได้เขี่ยไข่เสร็จแล้วเราก็จะเรียกนายกมาเอาปูกลับไปขายหรือไปต้มไปอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่เสียโอกาสในขณะเดียวกันอนาคตของเขาก็ยังคงอยู่เพราะว่าไข่ปูก็ได้ฟักเป็นลูกปูว่ายอยู่ในน้ำแล้ว
ครับ ยังอยู่
แล้วก็เรามีเรื่องการทำซังเชือกเราทำปะการังเทียมไปวางไว้
ครับ
ในทะเลลึกประมาณ10 กว่าเมตรอะไรประมาณนี้เป็นที่อาศัยของปลาหน้าดินปะการังเทียมชุดที่เราดำเนินการ ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นปะการังเทียมชุดที่จัดทำโดยงบประมาณของสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าเป็นปะการังชุดที่อายุน้อยมากของจังหวัดจันทบุรีแต่จากการที่เราทำต่อยอดให้มีซังเชือกอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค ครับ ครับ
ปรากฏว่าปะการังเทียมชุดนี้เนี่ย มีปลาเข้ามาอาศัยมากกว่าปะการังเทียมชุดที่วางไว้เมื่อปี 2535 อีก
อ๋ออ๋อเหรอฮะเออ
ทั้งที่ปะการังเทียมชุดนี้ถูกวางไว้เมื่อปี 2555 นะครับสั้นกว่าตั้งเยอะแต่ว่ามันเป็นการรวมมาปลาฝูงกลางน้ำกับปลาฝูงผิวน้ำเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปะการังเทียมก็จะรับแต่ปลาหน้าดิน
เออน่าสนใจครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าพี่โตว่ามีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรที่ทำบ้างนะพี่โตพาผมไปลุยหน่อย
ครับ ได้ครับ
ครับผม มุมนี้เราทำอะไรนะครับพี่โต
เราจะมาในจุดของการทำบ้านหอย
บ้านหอย
ซึ่งทางเขตตะวันออกเนี่ยภูมิปัญญาตะวันออกเขาจะเรียกมันว่าอีแปะ
อีแปะ
นะครับซึ่งถ้าเราใช้เนี่ยปูนที่ถูกผสมในอัตราส่วนปูน3ทราย1 นะครับ
ครับ ซีเมนต์เลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็พอผสมเสร็จแล้วเรามาหยอดทับเชือกเส้นเล็กๆเนี่ยพอมันแข็งตัวก็จะเป็นแบบนี้เราไปแขวนไว้ในน้ำทะเลบริเวณที่มีพันธุ์หอยในธรรมชาติอยู่ประมาณสัก2
ครับ ครับ
สัปดาห์เราจะได้ลูกหอยนางรมขนาดจิ๋วเลยเนี่ย
ครับ
เกาะอยู่บนนี้แล้ว
มาจากเกาะเลย
ใช่ครับแล้วเราก็จะไป เลี้ยงต่อแขวนแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ต่อไปอีก 9 เดือน แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้
นี่คือ9 เดือน
เกือบ 9 เดือน ตัวที่เราเรียกว่าปากจีบก็คือที่เราเห็นฝาก็เป็นอยากคล้ายๆฝาน้ำอัดลมซึ่งเราเรียกฝาน้ำอัดลมว่าฝาจีบ
ครับ อ๋อปากจีบก็เหมือนฝาจีบอย่างนั้นอ๋อนี่คือไซส์นี้เลย
ครับ ครับ ทีนี้บางตัวเนี่ยมันจะเป็นปากเรียบ
ครับ
ตัวนี้นี่คือหอยตะโกรม
ครับ
หอยตะโกรมแบบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีที่ว่าตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่เออ
นะครับ
อันนั้นที่เขาทานกันอะ
ใช่ครับประมาณปี
ตัวใหญ่
2540 ก็ไปนำพันธุ์หอยตะโกรมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแขวนไว้ที่นี่ได้เช่นเดียวกัน
ครับผม
โดยเหตุผลว่าเราจะกระจายความเสี่ยง
ครับ
เนื่องจากว่าทุกครั้งที่มีซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้
ครับ
มันจะโจมตี 4 จังหวัดที่เป็นภาคใต้ของเรา เราก็นำพันธุ์หอยตะโกรมเนี่ยมาเลี้ยงไว้ที่นี่ เพราะนั้นคือถ้าหากว่ามันเกิดเหตุนั้นขึ้นมาจริงๆ
อ่า
เราก็จะเอาหอยตะโกรมที่เราเอามาเลี้ยงไว้ที่เนี่ย
ครับ
เอาไปให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการเพาะลูกพันธุ์แล้วก็ปล่อยคืนสู่อ่าวบ้านดอน
ที่ประจวบ อ๋อเดี๋ยวกลับมาตรงนี้นิดนึง
ครับ
ขอดูวิธีการทำหน่อยครับ
โดยสิ่งที่ศูนย์คุ้งกระเบนเราดำเนินการอยู่ณขณะนี้เราอยากจะบอกเล่า90กับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนหอยนางรมที่เขามีการ แกะเนื้อแล้วไปขายตามเขตท่องเที่ยวของจังหวัดในเขตตะวันออกเนี่ยขอความกรุณาอย่าไปต่อรองราคาเขาเพราะจริงๆแล้วมันมีความยุ่งยากมันมีความลำบากอยู่
ครับ ใช่เราจะได้ทาน
นะครับอย่างเราจะทำอีแปะเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเป็นคนที่ลงทุนเองเนี่ย
ครับ
สมมติถ้าเราบีบอย่างนี้แล้วเราได้เป็นพวงอย่างเงี้ยเขาจะขายได้แค่พวงละ4 บาท
นี่คือ4 บาท
ครับ
ทั้งพวงนี้
ทั้งพวงถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปลงทุนอ่ะสมมติว่าไปรับจ้างเขาหยอดเนี่ย100
ครับ
พวงได้เงิน20 บาท
ค่าจ้างหยอด100 พวง20 บาท
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลอง1
เพราะนั้น
พวงนะครับ
ครับผม
แต่อีแปะมันเหมือนจะมีช่วงของมันให้เกาะเป็นช่วงเป็นช่วงนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าการที่มีเว้นระยะเนี่ยมันก็จะทำให้หอยเนี่ยสามารถจะโตได้อย่างสม่ำเสมอไม่ต้องแย่งอาหารกันมากนะครับครับ
ครับ ไปดูกิจกรรมต่อไหมแป๊บโต
ได้ครับอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวพาผมไปดูอะไรดี
ก็เรามาถึงบ้านหอยก็ต้องไปบ้านปลา
บ้านปลาครับผม
ครับทางศูนย์คุ้งกระเบนเราได้ทำเพิ่มก็คือเราทำบ้านปลาซึ่งประกอบด้วย
ครับ
เราเรียกมันว่าซังเชือกนะครับ
สังเชือกที่ว่านี้นะ
ครับ จะมีทุ่นลอยแล้วก็มีเชือกนะครับอันนี้คือทุ่นลอยนี่คือเชือกหลักและเชือกสาขา
จะเป็นทุ่นลอย ทุ่นหลักนี่เชือกสาขา
ครับไอ้เชือกสาขาเนี่ยเรามาทำเชือกสาขาให้มันแตกเป็นปุยแบบนี้
4 สายด้วยกัน
นะครับพอมันแตกออกมาได้แล้วเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆสาหร่ายอันนี้ก็เช่นเดียวกันพอเราทำนี้ไปแช่อยู่น้ำประมาณ2 สัปดาห์ก็จะมีพวก
พอมีเมือกมาเกาะมีลูกปลามากิน
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีปลาที่กินลูกปลา
ตามมา
หมึกที่กินปลาตัวนั้น
ตามมาอีก
แล้วก็ปลาที่กินหมึกตัวนั้นคือมันจะซ้อนๆกัน
เป็นวัฏจักรเลย
นะครับใช่ครับอันนี้เป็นการจำลองให้เห็นว่า
ครับ
ก้อนปะการังเทียมที่เป็นโครงสร้างแข็งที่ถูกวางอยู่ที่พื้นท้องทะเลเนี่ย
ครับ
ปลา ปลาหน้าดินจะเป็นผู้ที่เข้ามาอาศัยส่วนซังเชือกที่เรามามัดต่อเนี่ยเราก็จะมามันก็สถานภาพมันจะคล้ายสาหร่ายทะเลซึ่งจะทำให้ปลาเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่เยอะมาก
อ่าฮะ อ๋อ โอเค อ๋ออย่างที่พี่โตบอกก็คือพอมีตัวนี้ก่อน
มันทำให้เกิด ฮะ ครับ
แล้วก็เอาซังไปผูกมีทุ่นลอยขึ้นมา
ใช่ใช่
ปลาเริ่มมา
ครับ
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นอาหารละ
คือกลุ่มแรกเนี่ยเขาอยู่หน้าดิน
ครับ
ก็ต้องมีปลาเล็กมาแอบอยู่ปลาเล็กก็จะอาจจะถูกปลาใหญ่กินตอนไหนก็ไม่รู้
อ่า เออ
ทันทีที่เรามัดต่อเชื่อมปั๊บปลาเล็กจะแยกขึ้นมาอยู่ข้างบน
ครับ อ๋อแบ่งกันไปละ
นะครับแล้วก็ปลาฝูงกลางน้ำกับปลาฝูงผิวน้ำซึ่งผ่านมาเจอก็จะมาอาศัยอยู่
มาละ อ๋อ
กินกันไปกินกันมา
โอเคเรียกว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะฮะ
ครับ ครับ
จุดนี้ครับพี่โตพาผมมาที่ธนาคาร เป็นธนาคารปู
ใช่ครับปูม้าเนี่ยเขาจะมี
อ่า
ปูม้าที่สามารถจะให้ไข่ครั้งแรกในชีวิตของเขาเนี่ยจะมีอายุแค่4 เดือนปูชุดแรกเนี่ยที่จะมีไข่แรกส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 300,000 ฟองทีนี้ถ้าเราปล่อยให้เขาดำรงชีวิตต่อไปเรื่อยมีการลอกคราบแล้วตัวเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
700,000 หรือ1 ล้านฟอง
โอ้โหร้านก็ได้นะ
นะครับทีนี้ว่าในกระบวนการของธนาคารปูเนี่ย
ครับผม
เดิมทีเดียวเราก็จะ มีการขอให้ชาวบ้านเนี่ยนำแม่ปูไข่นกกระดองที่จับได้เนี่ยมาฝากไว้ที่เราพอเขาเขี่ยไข่เสร็จแล้วโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเราก็จะคืนแม่ปูกับให้เขามารับแม่ปูไปไข่ของเขาเนี่ยคือดอกผลที่เกิดขึ้นในสำหรับอนาคตของเขาเอง
อ๋อ ใช่ ครับผม
นะครับกรมประมงเราไม่ได้เอาไข่เนี่ยเก็บไว้ภายในความครอบครองของเราเราปล่อยสู่ธรรมชาติเหมือนกันแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะได้เร็วกว่าก็คือคนที่ได้แม่ปูไข่นกกระดองมาเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียกทีมงานที่มาร่วมทำกิจกรรมกับ
อ่า อ่าฮะ
ศูนย์คุ้งกระเบนก็คือบริษัทแพ็คฟู้ด
ครับ
นะครับภายใต้การบริหารงานของไทยยูเนียน
อ่าฮะ
เขาก็จะมาร่วมกิจกรรมของเราตั้งแต่ปี
ครับ
2549
อ๋อ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรือที่อยู่ ในกระบวนการโครงการธนาคารปูเขาก็จะเรียกทีมงานของแพ็คฟู้ดทันทีที่เรือเทียบสะพาน จะไม่ว่าจะเป็น4
อ๋อ
ทุ่ม 5 ทุ่มหรือหลังเที่ยงคืนหรือจะเป็น
เรียกได้ 24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
อ๋อ
ทันทีที่เรือเทียบเนี่ยทีมงานก็ต้องไปเขี่ยไข่แยกมาเลย
เอาไข่มาแล้วเข้าที่ระบบถังเพาะฟัก
นะครับ ใช่
โอเครอจนกระทั่งเป็นเติบโต
พอมันฟักเป็นลูกปูระยะอายุแค่1 คืนหรือ2 คืน
ครับ
เราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเลย
อ๋อเหรอแค่นั้น
ครับ
ครับ
ตัวมันยังเล็กเป็นแบบฝุ่นเลย
จิ๋วๆเลยเออ
ครับแต่ที่เราปล่อยตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราปล่อยในขณะที่มันยังมีวิถีธรรมชาติอยู่ยังมีสัญชาตญาณในการล่าเหยื่อตามธรรมชาติเพราะนั้นทันทีที่มันลงน้ำไปเนี่ยมันก็จะหาแพลงก์ตอนกินได้หลายคนถามว่าแล้วมันจะรอดเหรอปล่อยลูกปู ขนาดตัวเล็กเป็นฝุ่นอย่างเงี้ยเราบอกว่ารอดแน่นอนเพราะว่าเราจะปล่อยหลัง3
วันสองวัน
ทุ่ม
อ้าวทำไมครับ
เราต้องรอให้ปลาฝูงผิวน้ำหลับก่อน
อ๋อถึงให้เขานอนให้หมดก่อน
ไม่ ถ้าเราปล่อยกลางวันเนี่ยเป็นการให้อาหารปลา
คือเรียบร้อยเลยอ๋อ
แต่ถ้าเราปล่อยหลังเที่ยงหลัง3 ทุ่มไปแล้วเนี่ย
ครับ
กว่าปลาจะมา active อีกทีเนี่ยจะตื่นไปอีกทีเนี่ยประมาณตี
ตื่นอีกที
3
อ่าฮะ
มันแล้วก็มีเวลาหนีตั้ง6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงนี้เป็นเวลาปรับตัวเอาตัวรอดละ
นะครับ ครับ ให้เขาจัดการชีวิตของเขา
อ๋อ
โดยวิถีธรรมชาตินี้เป็นหลักการทรงงานของในหลวง
ครับ
ธรรมชาติช่วยธรรมชาติทีนี้เรามาพูดถึงธนาคารปูแบบที่
ครับ
ปัจจุบันซึ่งเร็วนะครับแม่ปูที่มีไข่นอกกระดองเนี่ยถ้าโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะใช้ขาเนี่ยเขี่ยออกไป
นี่คือไข่นอกกระดอง
นะครับ
อ๋อ
โดยกระบวนการของเราเนี่ยเราจะเร็วกว่านะครับ
อืมเยอะมาก คือใช้แปรงขูดออกเลย
ครับ
ไม่มีผลอะไรกับต่อไข่เลยถ้าแบบนี้
น้อยมาก
น้อยมาก
ครับโดยวิธีการนี้เนี่ยเรา เจ้าของปูสามารถจะรอแม่ปูได้เดี๋ยวคุณแม็กลองดูก็ได้นะครับวิธีการจับก็คือ
ครับ โอ้นะ
หันก้ามออกไปด้านนอก
ครับผม
นะครับถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
นี่ไงนี่ หนัดขวาครับ
โอเคก็เอามือซ้าย
กามไว้นะฮะ
นิ้วโป้งเนี่ยกดตรงประมาณกลางๆของเขา
ครับผม
อย่าใกล้กล้ามนะครับ
อ่า
แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยเปิดอันนี้
นี่นะ โอเค
โอเคแล้วก็ปัดใต้น้ำ
โอ้โห ผมไม่กล้าทำแรงพี่โตโอเคใช่ไหม
อย่างนี้ก็ยังแรงกว่านี้ยังได้เลยครับ
โอ้โหผมกลัวเขาเจ็บเหลือเกินเนี่ย
จริงๆมันอยู่ภายนอกมันไม่ได้มี
ไม่รู้สึกเลย อ๋อเพื่อเป็นการอ๋อเป็นการเกาะใช่ไหมฮะ
สายล็อกสายอะไรเกี่ยวข้อง ครับเสร็จแล้วเราก็เอายาง
นี่โอเคไหมอ่า
ได้ครับ แล้วก็มาทับ
โอ้โห
นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการแยก
อ่า
เอาตะแกรงละเอียดเนี่ยมาแยก
อ๋อเป็นตะแกรงละเอียดแล้วเข้าที่กระบวนการ
ครับแล้วก็จะไปใช่
โอ้อย่างนี้ดีกว่าถ้าชาวประมงจับมาหรือชาวบ้านเองเจอเห็นว่ามีปูไข่นอกกระดองครับ
วิธีที่หนึ่งคือถ้าเขาคิดว่าไกลเกินไปที่จะเดินทางมาหาศูนย์เนี่ยสมมติเรือเขาไปเข้าที่ไกลมาก
ครับ ครับ
เขาอาจจะหาแปลงแบบนี้ไว้ในเรือของเขาเองแปลงอยู่ข้างเรือได้เลย
อ่าอ๋อ อ่าฮะโอเค
กับวิธีหนึ่งก็คือ เขาอาจจะมีกระป๋องพลาสติกหรือแกลลอนอะไรก็ได้ที่มันเป็นออกสี
ครับ
ขาวๆเราใส่น้ำทะเลแล้วก็เติมลมไว้แล้วก็ปล่อยแม่ปูใส่เข้าไป
อ่า ครับ
รอให้มันเขี่ยมันเองเพื่อความยั่งยืนนะครับถ้าเราจะใช้ประโยชน์อ่ะ
ครับ
ก็ขอให้ใช้ปัจจุบันเราอย่าทำลายอนาคต
อืม โอ้โห
นะครับผมมักจะพูดกับคนที่มาที่นี่เสมอว่า
ครับ
ตราบใดที่เรายังดูแลธรรมชาติได้ดี
ครับ
ธรรมชาติจะดูแลเราที่ดีเช่นเดียวกัน
บอยครับยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ googo ครับผม
<laughs> ผมไปไหนมาครับ
คุณรู้สึกว่าคุณไปนอนแล้วก็ร้องโอดโอยไม่รู้กินเกลือแร่เป็นอาหารหลักที่ผ่านมาปล่อยผมว้าเหวเลยนะ
คิดถึงผมไหม
ชีวิตที่ไม่มีคุณผมว่าโอเคเหมือนกันระดับหนึ่งแต่ก็คิดถึงตอนนี้เราอยู่ที่บางมะนาวนะครับคุณบอย
บางมะนาว
ซึ่งร้านอาหารเนี่ยคุณบอยต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงที่หายไปนี่คุณบอยเขาเรียกเกิดอาการท้องเสีย
อาหารเป็นพิษ
ไปทานอะไรผิดสำแดง
คุณเนี่ยไม่น่าถามผมเลย
กับอีกแค่น้ำจิ้มซีฟู้ด3ถ้วยติดกัน ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
คือคนปกติเขาไม่ทำกันจริงๆคนปกติเขาไม่ทำกัน
เหรอ ผมขออนุญาตขอโทษโดยการพามาทานมื้อดีๆสถานที่ดีๆวิวดีๆตรงนี้แล้วกัน
ครับผม
แต่ผมอาจจะเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยได้ไม่ดี จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีแขกรับเชิญ
ครับ
ปกติแขกรับเชิญเขาจะนั่งตรงกลางใช่ไหม
ครับ
มุกนั่งบนโต๊ะไหม ไม่ใช่ ตรงกลางก่อนนะ
ตรงกลางก็ได้ค่ะ
เชิญนะเชิญนะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
น้องมุก
ครับ
ค่ะ
น้องมุกน้องมุกน้องมุกอายุ26 ปีทีนี้แอบถามมา
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรน้องมุกขายของเบื้องต้นก่อน
บางมะนาวค่ะ
เราอยู่ตรงพื้นที่ตรงไหนมุกตรงนี้
ตรงนี้เขาเรียกว่าเสม็ดงามค่ะ เป็นใกล้กับอู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินค่ะ
อู่ต่อเรือพระเจ้าตากสิน
เรือพระเจ้าตาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวไหม
ค่ะ เป็นหนึ่งใน tourist spot ก็คือจะมีคนที่เข้ามาเพื่อนำไหว้พระข้างในขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีพิพิธภัณฑ์ข้างในด้วยก็คือเข้าไปเที่ยวชมกันได้นะ
อ๋อเหรอมี
อ่าฮะ
คะ ค่ะก็คือจะมีซากเรือแล้วก็มีหม้อชามลำไหต่างๆที่เขาขุดพบ
อ๋อ
เขาก็จะเอาขึ้นมาโชว์
ณจุดบริเวณนี้
ค่ะ
ตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงจริงๆทำไมเรียกบางมะนาวเดี๋ยวทีนี้เรียกอะไรเสม็ดนะ
อ่า เสม็ดงาม
เสม็ดงามค่ะ
เสม็ดงามบางมะนาว
มันคือที่เดียวกันปะ
มันอะไรกันเนี่ย
คนพื้นที่ปัจจุบันอะเรียกว่าเสม็ดงาม
อ่า
แต่ว่าไม่มีใคร คุ้นเคยกับชื่อบางมะนาว แต่ว่าคนดั้งเดิมแบบในสมัยโบราณนะคะ แล้วในโฉนดจะระบุว่าตรงนี้
อ๋อ
คือบางมะนาว
เขาเรียกว่าอ่าวมะนาวค่ะ อ่าวที่อยู่ด้านหน้า
อ่าวมะนาว
แล้วคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าบางมะนาวค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเอ๊ะลองเอาชื่อนี้
อ่าฮะ
ค่ะ
มาใช้กี่ปีละที่เริ่ม
1 ปีกับ 5 เดือนค่ะ
เพิ่งเริ่มนะ
โอ้ใหม่มาก
เพิ่งเริ่มนะแต่ว่าเป็นที่ที่สวยนะครับคุณบอยตรงนี้ผมก็ติดอ่าวมะนาวติดทะเลตรงนี้สวยมากแล้วลมโฟลว์มากเลยนะตั้งใจเป็นอาหารไทยแท้ๆเลยตั้งแต่แรก
ทำเลดีมาก ใช่
คือตรงหน้าอ่าวเนี่ยสมัยก่อนมันก็จะสมัยนี้ก็ยังมีค่ะคือก็จะมีกุ้งหอยปูปลาอะไรข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำร้านอาหารตรงนี้เราก็ควรจะใช้วัตถุดิบที่มันหาได้ในพื้นที่ถ้าไม่ได้จับเอาข้างหน้าก็ควรจะเป็นอะไรที่คนพื้นที่เขาขายกันได้จะได้ส่งเสริมตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็ลูกค้าจะได้กินของที่หาได้ง่ายๆมันก็จะสดแล้วก็สะอาด
ครับ อืม อืม ครับ
อ่า
ค่ะ
มุกลองไล่ดีกว่าครับว่าอะไรมันคืออะไรกันบ้างครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นแกงคั่วปูมันหน่อไม้ดองนะคะ
แกงคั่ว
ปูมัน
ปูมันดอไม้ดอง
ปูมันหน่อไม้ดองค่ะ ออกแนวอาหารไทยมากกว่าแต่ว่าเราจะเน้นให้รสชาติมันเข้มข้น
อ่าฮะ
อ่าฮะ ต่อเลยครับ
ตัวนั้นจะเป็น ส้มตำปูม้าค่ะ
ต้มยำปูม้าก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเป็นเมนูที่เรียบง่ายค่ะแต่ว่าเราจะเน้นกันที่รสชาติจัดจ้าน
ไอ้นี่ยังไงฮะ
เฮ้ยอันนี้น่าโดนจริง
อันนี้จะเป็น กระเทียมกับพริกโขลกแล้วก็เอาไปผัดกับกุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลาค่ะ
โอ้โห
รสชาติมันก็จะแซ่บนิดหนึ่ง
แซ่บเลยแซ่บเลยโอ้อันนี้น่าสนใจกินกับข้าวสวยนี่ร้อนๆนะทีเด็ดเลยอะไรต่อดีครับ
อืมฮึ
ด้านนู้นจะเป็นวุ้นเส้นผัดชะอมใส่กุ้งค่ะ
วุ้นเส้นผัดชะอมใส่กุ้ง
คือปกติที่คุ้นเคยกันจะเป็น ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เนาะ
อ่า
ครับ
แต่อันนี้เราพยายามจะหาอะไรที่มันแบบว่าแปลกใหม่
แปลกใหม่อือฮึ
ใส่ชะอมด้วยมันก็จะมีกลิ่นแปลกๆนิดนึงแต่กินกินไปก็จะรู้สึกว่ามันเค็มๆมันๆดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ต่อไปแล้วฮะ
อันนั้นจะเป็นปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม
เห็ดโคนครับคุณบอย
ค่ะ
ทอดกระเทียมนะ
เอ้ยผมนึกว่าปลาหมึกแล้วนั่งมองนะปลาเห็ดโคนใช่ไหม
เป็นปลาเห็ดโคน
เป็นปลาทอดกรอบๆค่ะแล่เอาก้างออกแล้วก็ทอดก้างด้วยมันก็
อ่าฮะ ออก อืม
ถ้าเกิดลูกค้าที่ดื่มก็จะชอบมากค่ะเพลินๆเลยค่ะพี่
เป็นกับแกล้ม
ใช่ค่ะ
คุณบอยฮะอันนั้นฮะตัวเริ่มเลยฮะ
เป็นปลากระพงทอดสองใจค่ะ
ยังไงฮะสองใจเหมาะกับบอยมากๆ
ก็ครึ่งใจเป็น อย่างนั้นเหรอคะ
ต่อเลยครับผม
<laughs> ครึ่งใจเป็นทอดราดน้ำปลาอีกครึ่งใจเป็นทอดราดพริก
ครับ
ต่อเลยฮะ <coughs>
ตัวนี้เป็นต้มกะวานไก่กะวานจะเป็นเครื่องเทศพื้นเพค่ะมันจะมีกลิ่นหอมๆเหมือนเมนทอนกินแล้วก็ชื่นใจไม่เผ็ด
ใช่ เหมือน
ก็
มากค่ะ
เบนทอนเลยเหรอ
กระวานนี่มีเฉพาะที่จันทร์ปะ
เมนทอน
บ้ามี
มี
มี
ทั่วไ
ที่อื่น
ทั่วไป
ป
ด้วยค่ะแต่ว่าที่นี่จะมีเยอะค่ะ
ใช่ไหม อืม
เห็นว่าเป็นการตกแต่งแบบ
อ่า
contemporary modern
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
จีนี่เพราะว่าใช้เรียกวัสดุที่เข้ากับธรรมชาติมากที่สุดเพราะอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าพวกกรวดพวกหินพวกทรายนี่จะเก็บไว้หมด
ใช่ค่ะก็ ใช้หินแล้วก็พยายามจะใช้แบบการตกแต่งแบบสานไม้ใช้สีที่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เห็นด้านหลังกำลังปกปากปกปากกันอยู่มันจะเกิดเป็นอะไรขึ้นฮะ
เป็นโรงแรมค่ะ
โรงแรมอันนี้โปรเจกต์นี้โรงแรมบางมะนาวชื่อนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะชื่อเดียวกันเลยค่ะลูกค้าจะได้ไม่ต้องจำเยอะเนาะ
ได้ข่าวว่าขลังเหมือนกันนะ
เคยได้ยินมา
ขอลูกก็มีค่ะทรัพย์สมบัติก็มีค่ะอะไรอย่างนี้ก็มี
ผมไปเลยได้ไหม
ก็ได้อยู่
บ้างค่ะ
ไปพี่ไปเลยได้ไหมไปขอเลยได้ปะ
<laughs>
คุณจะขออะไร
ฮะ
ลูกมีแล้วไม่ต้องขอแล้ว
ขอทุกอย่าง
ขอทุกอย่างเลยเหรอ่ะมากๆอย่างนี้ท่านไม่ให้หรอกทำไมผมมารอบนี้ไม่ได้พักที่นี่ฮะ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะจริงๆก็
คุณบอยนอนได้ที่บ้านเขาปูกระสอบนอน เขานอนกับพวกปูพวก
เห็นนั่งร้านเมื่อกี้แล้วอยากนอนเลย
เขารู้สึกเอ้ยเหมือนอยู่บ้าน
จะได้เชงเชง
มันจะชื่นใจอะไรนะ